สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ มาที่ทางผ่านด้านทิศใต้สถานีสุราษฎร์ธานีนะ ซึ่งในขณะนี้เวลา 6:10 น.ครับ ขบวน 447 ออกจากต้นทางสุราษฎร์ธานีตามเวลา ฟ้าสว่างแล้วนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 นะ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสง กำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 ครับ ขบวน 85 ในวันนี้จะมีปลายทางเพียงแค่ชุมทางทุ่งสงนะครับ ระหว่างชุมทางทุ่งสงถึงนครศรีธรรมราชจะงดเดินไม่มีวิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเกิดเหตุอุทกภัยนะครับ น้ำท่วมทางรถไฟนั่นเองนะครับ ก็ต้องมีการงดเดินนะ เช้านี้ที่สุราษฎร์ที่แอดมินมาถ่ายเนี่ยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ โค้งเข้ามาแล้วครับขบวน 85 ใช้เป็นรถจาก KSY หมายเลข 5242 นะครับ วันนี้ล่าช้าไปประมาณ 15 นาที ไฟสว่างเลยนะ วชท 2 คันนะครับ รถนอนแอร์2คันสุดท้ายจะเป็นของสุราษฎร์นะครับ ตัดทิ้งสุราษฎร์นะ2คันนี้ สุราษฎร์ธานี รถด่วนขบวนที่85 85 ถึงสุราษฎร์ครับ มาที่ด้านหน้าหัวขบวน 85 นะครับ รถได้จอดเลยมานี่เลยนะ รถจากขบวน 85 นะครับ KSY 5242 ริ้วขบวนยาวๆนะเดี๋ยวจะตัด 2 คันท้ายออกนะครับ 6:47 นาทีครับขบวน 85 ตอนนี้ออกแล้วนะครับ 2 คันท้ายตัดไว้สุราษฎร์นะครับ ท้ายกลายเป็นชั้น 1 แล้วนะ ขบวน 85 ออกสุราษฎร์ครับ มาที่ชานชาลาที่ 1 นะครับ หลังจากขบวน 85 ออกไปนะ ปกติแล้วจะมี GK มารับนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีรถจักรสับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะต้องรอหัวจากขบวน 490 มาสับเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็จอดทิ้งไว้ที่ทางที่ 1 นะครับ 2 ปนทป รอนะครับ รอสับเปลี่ยนนะ ด้านบนนี้คืออะไรนะ แอดมินก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าใครทราบก็ให้คำตอบแอดมินหน่อยก็ดีนะครับ แอดมินสงสัยมานานแล้วนะ มากันต่อนะครับ ขณะนี้เวลา 7:05 น.ขับรถที่กำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถรวมขบวนที่ 490 จากคีรีรัตน์นิคมครับ เข้าสุราษฎร์ชานชาลาที่ 2 ครับ วันนี้มาก่อนเวลาถึง 5 นาทีแล้วนะครับ ตามกำหนดเวลาจะถึง 7:10 น.นะครับ แต่วันนี้เข้า 7:05 น.นะ โอ้โห เวลาดีมาก แต่ว่าตามฉายาของขบวนนี้นะครับ รถรับส่งนักเรียนนะ แต่ทว่าวันนี้นะครับ โรงเรียนหลายโรงเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกำหนดหยุดนะ ปิด เนื่องในเหตุอุทกภัยนะครับ เพื่อบรรเทาความทุกข์นะครับ ให้แก่นักเรียนที่บ้านนะครับ น้ำท่วมนะ เรียกง่ายๆนะครับ ก็หยุดไปหลายที่นะครับ อย่างรถไฟนี่ก็ได้รับผลกระทบนะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นะ สายนครเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวแอดมินเองด้วยนะครับ ที่แอดมินป่วยนะตอนนี้ เสียงแบบขึ้นจมูกนะ แต่ก็เพื่อคอนเทนต์นะครับ ก็มาถ่ายได้นะ มาแล้วครับ ขบวน 490 เข้าชานชาลาที่ 2 นะ ใช้เป็นรถจาก GK 4041 นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทำสับเปลี่ยนนะ สวยงามนะครับ ขบวนรถรวมที่ 490 นะ เป็นเพียงแค่ชื่อแล้วนะครับ ริ้วขบวนไม่ใช่ขบวนรถรวมแล้ว เพราะว่าขบวนรถรวมนั้นก็คือรถโดยสารพ่วงรวมกับรถสินค้านะ โอ้โห สุดยอดเลย แหมถ้าตู้นี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยสวยมากเลย ท้ายด้วยปีชศ253ครับ นะแล้วเดี๋ยวก็จะไปสับเปลี่ยนบนทปนะครับ ถึงสุราษฎร์แล้วครับขบวน490ครับ ปลดมาแล้วครับ เดินตัวเปล่าออกมา เดี๋ยวจะสับประแจนะครับ จากทาง2เป็นทาง1นะ นะครับ เรียบร้อย ถอย โอ้โห สุดยอดเลยครับ มาแล้วนะครับ ดึงบนทป2คันออกมานะ เขาน่าจะเอาไปไว้ชาน3เลยนะครับ หรือเปล่านะ ไว้ชาน2นะครับชาน2 ก็จะรอพ่วงกับขบวน 86 ในช่วงเย็นต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับสับเปลี่ยน ขณะนี้เวลา 7:22 นาทีครับขบวนรถเข้าสู่สุราษฎร์ธานีชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 167 ปลายทางกันตังครับ เข้าสุราษฎร์นะ วันนี้ล่าช้าไป 6 นาทีนะครับ นี่คือขบวนที่แอดมินตั้งใจมาถ่ายเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะ ว่าทำไมแอดมินถึงตั้งใจมาถ่ายนะครับ เพราะว่าได้ของดีของเด็ดนะพ่วงไม่ใช่พ่วงมาทำมาเลยนะทำขบวนมานะ เราจะได้เห็นกันนะ โผล่แล้วครับ โอ้โห สดใหม่มาเลยนะ HITACHI 4516 นะครับ สีใหม่ จากโรงงานมักกะสันนะครับ ปิดตำนาน HITACHI ลายธงชาติตะแกรงดั้งเดิมนะครับ
น่าจะหมดแล้วแหละฝน
เดินบังซะเลย 4516 ครับขบวน 167
ไปแล้ว
โอ้โห ได้รถนอนแดวูด้วยนะ
เวลามัน
ท้ายครับ สวยงาม แดวูอ้วนกับแดวูผอมนะครับ เร็วที่ 167 167 ปลายทางกันตังถึงสุราษฎร์ครับ แต่ชื่อ 4516 ไปดูหน้าขบวนกันนะครับ เร็วขบวนที่ 167 ครับ ถึงสุราษฎร์ HITACHI 4516 สีใหม่สวยงามนะครับ มีเด็กมาถ่ายด้วยนะ โอ้สวยงามจริงๆนะ 4516 4516 กับ GEK นะ เปิดไซเรนด้วยนะ โอ้โห สวยงามเลยครับ ก็รอเวลาออกครับ มาที่ทางผ่านด้านทิศใต้นะครับ ตอนนี้คานกั้นลงแล้วนะ ปล่อย167ออกสุราษฎร์นะครับ ขณะนี้เวลา 7:30 น.ครับ เวลาปล่อยรถเร็วที่ 167ไปทางกันตังออกสุราษฎร์นะครับ HITACHI 4516 ทำสีมาใหม่นะ ปิดตำนาน4ธงชาตินะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุตอนทำขบวน 37 นะ โอ้เปิดไซเรนสวยงามเลยครับ วิบวับวิบวับวิบวับเลย ขอบคุณพนักงานรู้จักด้วยนะครับ ทั้งเปิดไฟเปิดหวีดทักทายนะ โอ้โห ขบวน 167 ครับรวดเร็ว ของสุราษฎร์ครับ ขบวนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 39 39 ปลายทางสุราษฎร์นะครับ เข้าถึงปลายทางสุราษฎร์ธานี 7:55 นาทีนะครับ ช้าไป 5 นาทีเท่านั้นนะครับ คานามดีเซลรางแนว2532 เข้าชาน 3 นะครับ ปิดท้ายด้วย 2533 ครับ สวยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ